สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ามื้อนี้เฮาอยู่ที่ไร่ภักดีพรเนาะแม่เนาะ
แมนค่ะ
อยู่อำเภอใดก็แม่
อำเภอปะทิว จังหวัดยโสธร
อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะครับ เป็นแปลงทุเรียนเนาะครับแม่เนาะ
ค่ะ
อ่าของแม่มีทุเรียนสี่ปีอยู่จักต้นก็แม่
แปดสิบสี่ต้น
แปดสิบสี่ต้น ปีนี้ฝึกเอาลูกเนาะแม่เนาะ
แมนค่ะ
อ่าดอกก็มาแล้วนะครับสำหรับทุเรียนสี่ปีเพิ่นนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เลยแวะเข้ามาเล่นแปลงทุเรียนแปลงหน่อยเพิ่นนํนะครับสำหรับไอ้ทุเรียนอายุน้อยของแม่อ่ามีจักต้นทั้งเบิดก็แม่
มีเก้าร้อยแปดสิบค่ะ
เก้าร้อยแปดสิบเนาะพื้นที่จักไร่ก็ฮึ
สามสิบห้าไร่ค่ะ
อ่ะสามสิบห้าไร่นะครับแตกใบดีแห้งนะครับมื้อนี้มาเบิ่งกันเลยอ่ามาขอเทคนิคของแม่ในการดูแลเรื่องการใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนนะครับของสวนของแม่นะครับอ่าสำหรับทั้งดินนะครับแม่แม่ใส่ปุ๋ยตัวไหนก็ครับแม่ทุเรียนหน่อยนะครับผม
ทุเรียนน้อยใส่สิบสองสามหกของเขาแก้ว
ครับ
ค่ะ สลับกับเก้าสามสามของเขาแก้ว
อ่า อ่าเหตุที่สลับแม่เพิ่นว่าไอ้ตัวสิบสองสามหกมันแตกใบดี
ตัวสิบสองสามหกมันมันย่วยใบมัน ใบมันงามโพด
เออใบมันงามโพดใบมันอ่อน
มันอ่อนก็เลยเอาตัวนี้สลับ
อ่าแม่ก็เลยเอาตัว เก้าสามสามมาสลับเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
สลับปุ๋ยทางดินแม่ใส่จักมือใส่เทื่อนึงครับแม่ครับ
สิบห้ามือใส่เทื่อนึง
อ่าสิบห้ามือใส่เทื่อนึงนะครับผมอ่าใส่สลับกันระหว่างอ่าเก้าสามสามเก้าสิบสองสามหกถ้าใบบ่สวยใบบ่ดีก็สิบสองสามหกนะแม่เนาะ
แมนแมน
อ่าถ้าใบดีแล้วนะครับใบเริ่ม
ถ้าใบดีแล้วกะ
ก็เป็นเก้าสามสาม
เก้าสามสาม
อ่า ที่นี่อ่านอกจากปุ๋ยทางดินแล้วแม่เสริมให้ทางใบนำบ่ครับแม่
เสริมค่ะเสริม
เสริมทางใบแม่เสริมตัวไหนครับ
ใส่เขาแก้วนี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยน้ำเขาแก้วค่ะ
อ่า
สิบแปดสามสามค่ะ
อ่า
ฉีดร่วมกับมาเทม
อ่า
แล้วก็เอวากรีน
อ่าตัวนี้เป็นชุดสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ
ค่ะชุดชุดบำรุง
อ่าบำรุงทางใบ
บำรุงข้างใบ
อ่าตัวนี้แม่ฉีดจักมือฉีดเทื่อนึงตัวนี้
สิบมือค่ะ
สิบมือฉีดเทื่อนึงเนาะ
ค่ะ ผสมกับยาเลยค่ะ
อ่าผสมกับยาแมลงยาเชื้อราได้เลยนะครับ
ค่ะ ยาแมลงยาฆ่าเชื้อราผสมกันไป
อ่า ครับตัวนี้ก็คือแนะนำสิบอ่าเจ็ดถึงสิบมือฉีดเทื่อนึงนะครับชุดสำหรับไอ้ทุเรียนเล็กแต่ว่าถ้าทุเรียนเขาเริ่มงามแล้วก็สามารถเอ่อห่างออกไปได้สิบห้ามือก็ได้นะครับ
ค่ะ เฮากับเบิ่งทุเรียนเฮาค่ะ
อ่าสังเกตทุเรียนเอา
ค่ะคันมันบ่งามเฮาก็ฉีดอาทิตย์ละเทื่อ
ครับ
ค่ะคันมันงามแล้วเฮาก็สองอาทิตย์เทื่อก็ได้
สองที่เทื่อก็ได้นะแม่เนาะ
ถ้าเบิ่งโรคโรคนำค่ะ
อ่า
ทุกครั้งที่ฉีดยาแมลงก็คือต้องเอาไอ้ไอ้บำรุงบำรุงข้างใบใส่เลย
อ่า
จังบ่ได้ฉีดดู
ตัวนี้ก็ต้องรู้จักสังเกตทุเรียนเจ้าของนำนะแม่เนาะ
แม่นแม่นค่ะ
เพื่อลดการสิ้นเปลืองนะครับถ้าทุเรียนเฮาดีอยู่แล้วคือสวยอยู่แล้วเฮาก็บ่จำเป็นต้องฉีดนะครับแต่ถ้าทุเรียนเฮายังบ่งามนะครับหรือยังไอ้แค่แกนอยู่เฮาก็ต้องฉีดจำเป็นต้องฉีดกระตุ้นนะครับเพื่อให้มันแตกยอดดีแล้วก็เพื่อให้ใบหนาใบใหญ่สะสมอาหารได้ดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับตัวนี้เป็นทุเรียนจักปีกว่าครับแม่ครับแม่ตัวนี้
อันนี้ปีหกเดือนค่ะ
ปีหกเดือน
ค่ะ
นะครับมีมีมีจักรุ่นก็มีปีหกเดือนแล้วก็มี
มีสี่ปีครึ่ง
สี่ปีครึ่ง
ค่ะ
แล้ว
สี่ปีครึ่งแปดสิบสี่ต้นกำลังเฮ็ดดอก
อ่า
ค่ะ บาดนี้ก็กับปีครึ่งนี่
อ่า
ปีครึ่งนี่มีอยู่ยี่สิบไร่
อ่า
แล้วก็ลงใหม่อีกได้สามเดือน
อ่า
อีกสิบห้าไร่
สิบห้าไร่
ค่ะ
รวมๆแล้วกับพันกว่าต้นเนาะ
ค่ะพันกว่าต้นแม่นแม่นแม่นประมาณพันกว่า
ทั้งเบิดนะครับพันกว่าต้นแล้วนะครับ มีโอกาสปลูกอีกอยู่บ่แม่หรือจังได
ก็บ่แน่ค่ะ
บ่แน่พอที่ยังเหลือหลาย
ค่ะที่ยังเหลือหลายอยู่
อ่าโอเคมื้อนี้มีโอกาสดีนะครับเดี๋ยวมาเยี่ยมคุณแม่ภักดีนะครับ ที่อำเภอปะติ๋วจังหวัดยโสนะครับเพิ่นปลูกทุเรียนนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่าทุเรียนยโสธรนะครับก็ปลูกได้เนาะแม่เนาะ
ปลูกได้ปลูกได้
อ่ามีดอกแล้วพร้อมตอนนี้นะครับ
มีดอกแล้ว
พร้อมสิเอาหน่วยเอาดอกแล้วปีนี้นะครับแต่ต้นใหญ่สำหรับต้นใหญ่ของเพิ่นนะครับจังไดเดี๋ยวผมเข้ามาติดตามเบิ่งอีกทีนึงนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณแม่หลายๆครับผมขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ